ถ้า เกิดวิกฤตที่ช่องแคบฮอร์มุซเพราะสงครามมันขยายตัว น้ำมันที่เราสั่งซื้อไว้มาไม่ตรงกำหนดมาไม่ได้ เราจะมีมาตรการรองรับอย่างไร ไอ้ที่จะสูบในประเทศไทยได้ ต้องส่งออกไปขายเนี่ย อ้างว่า คุณภาพมันดีเกินกว่าที่ คนไทยจะใช้จึงต้องส่งไปขายให้ประเทศยุโรปเนี่ย ระงับการส่งออกไปขายก่อนได้หรือไม่นี่ประการที่หนึ่งครับต้องเตรียมนะ ถ้าไม่ให้ส่งออกน้ำมัน แล้วนี่ มันจะมีปริมาณที่เอามากันนี่เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องเตรียม รับมือนะครับ เมื่อเรานำเข้าน้ำมันไม่ได้ไอ้น้ำมันของเราที่เป็นน้ำมันอย่างดีที่เราส่งออกไปขายเนี่ย เราก็ต้องเตรียมสิครับ ว่าต้องกำหนดว่าถ้าเกิดการปิดช่องแคบฮอร์มุซ รัฐบาลต้องประกาศ ใช้กฎหมายใช้อำนาจ ในการระงับการส่งออกน้ำมันจากประเทศไทยทั้งหมดไปขายต่างประเทศนี่ให้เอาน้ำมันที่ผลิตได้ในประเทศไทยขุดได้ในประเทศไทยไม่ว่าจะขุดบนดินหรือขุดในทะเลนี่เอามากันให้คนไทยใช้ก่อน อยู่ห้ามการส่งออกไว้เลย นี่ต้องมีมาตรการต้องแถลงครับ เพื่อ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ให้เขาปิดก่อนแล้วค่อยไปประชุม มันก็แก้ปัญหา ไม่ตรงจุดสิครับ ก็พอมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็แก้อย่างนี้ไม่ต้องเป็นนายกครับอย่างนี้ไม่ต้องเป็นรัฐบาล คนที่เขาบริหารประเทศเขาต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นน่ะ รัฐบาลจะต้องแก้ยังไงนี่ต้องนั่งแถลงนี่ ไม่วันจันทร์วันอังคารนี้เนี่ยกระทรวงพลังงาน ต้องแถลงเรื่องนี้ครับต้องเสนอเป็นมาตรการเลยว่าถ้า เกิดวิกฤตที่ช่องแคบฮอร์มุซเพราะสงครามมันขยายตัว น้ำมันที่เราสั่งซื้อไว้มาไม่ตรงกำหนดมาไม่ได้ เราจะมีมาตรการรองรับอย่างไร ไม่ใช่มาตรการว่าให้พี่น้องประชาชนประหยัดพลังงาน งดเว้นการเดินทางที่ไม่จำเป็น หรือให้ใช้รถยนต์ร่วมกัน หรือให้ทิ้งรถยนต์ไว้ที่บ้าน มาใช้ ขนส่งสาธารณะถ้าออกมาตรการอย่างนี้มามันมาตรการหน่อมแนมอ่ะ ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ <laughs> ประชาชนคิดเองได้ครับเรื่องนี้ ถ้ามีรัฐบาลแล้วจะออกมาตรการแบบนี้นี่ เลิกดังนั้นเราอยากฟังมาตรการของรัฐบาลที่ชัดเจนเช่นหนึ่ง หากเกิดวิกฤตการณ์ที่ช่องแคบเฮอร์มุส รัฐบาล เกิดวิกฤต น้ำมันที่สั่งซื้อไว้ไม่สามารถนำมา ใช้ในการกลั่นในประเทศเราได้เนี่ย รัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานจะแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้เช่น 1. งดเว้นการส่งออกน้ำมันที่ขุดได้ในประเทศไทยไว้ก่อนและเอาน้ำมันที่ขุดได้ในประเทศไทยนี่มากัน ให้คนไทยใช้มีประการที่หนึ่ง ขุดได้เท่าไหร่ไม่ต้องส่งออกเลยเอามากันทั้งหมดเหลือเท่าไหร่ รัฐบาลจะต้องเจรจาหาแหล่งน้ำมันใหม่เช่น แหล่งน้ำมัน จากแอฟริกาก็มีนะครับแหล่งน้ำมันจากรัสเซีย นี่ก็มีครับ ซื้อทางวลาดิวอสต็อกก็ได้หรือจะซื้อจาก นู่นนะผ่านจีนเข้ามาก็ได้ ซื้อจากวลาดิวอสต็อกนะครับง่ายที่สุด ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ามาอ่าวไทยแล้วมากัน นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องแถลงให้พี่น้องประชาชน ได้เกิดความมั่นใจว่าถ้ามีปัญหาเรื่องช่องแคบเฮอร์มุสเราจะแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำมัน ได้อย่างไรนะนี่ผมยกตัวอย่าง 2-3 มาตรการนะเช่นงดการส่งออกน้ำมันของประเทศไทย ที่ขายไปต่างประเทศงดไว้ก่อน 2. หาแหล่งน้ำมันใหม่ เราซื้อเข้ามากัน 3. ก็มาตรการ ประหยัดพนักงานประหยัดการใช้น้ำมันของภาครัฐก็ว่าไปมาตรการปลีกย่อยนะครับเราอยากฟังเรื่องนี้จากรัฐบาลในสัปดาห์หน้าเพราะอย่างไรก็ตาม สงครามมันลามอยู่แล้ว นะครับนี่คือเรื่องห่วงศึกไกลนะก็ไกลนะครับอยู่นู่นตะวันออกกลาง นั่งเครื่องบินไปก็ 7-8 ชั่วโมงกว่าจะถึง ส่วนระวังศึกใกล้เนี่ย ผมต้องเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเรานี่ ละเลย ปัญหา เพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ได้บอกความจริงกับเราว่าปัญหาขณะนี้ มันกำลังจะเปิดศึกกันเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะ อยู่เหนือจังหวัดเชียงใหม่ <laughs> ขึ้นไปเองนะครับ อยู่ที่รัฐฉาน อยู่ที่เหนือจังหวัดเชียงรายขึ้นไป อยู่ที่รัฐฉาน อยู่ที่ข้างๆจังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ข้างๆจังหวัดตาก อยู่ข้างๆจังหวัดกาญจนบุรี นี่คือสิ่งที่เราได้ละเลยมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และวันนี้มันก็เห็น อย่างที่ผมเคยอธิบายให้ท่านทราบว่าในเอเชียนั้นเนี่ย มันมี พื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ร้อน ทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลก ในเขตเอเชียนะอยู่3พื้นที่ ซึ่งมันมีโอกาสเกิดสงครามตัวแทนขึ้น นั่นก็คือคาบสมุทรเกาหลี ไต้หวัน และลากยาวมาถึงทะเลจีนใต้ และ อีกบริเวณหนึ่งก็คือ อินโดจีนก็คือไทย นี่คือ3พื้นที่ ซึ่งอยู่ใน ความรู้สึกเปราะบาง ในสถานการณ์การชิงอำนาจกันระหว่าง สหรัฐอเมริกาและ จีน สหรัฐอเมริกา ขอเงินนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อหลายวันก่อนว่าเขาขอเงิน 105,000 ล้านดอลลาร์ และใน 105,000 ล้านดอลลาร์นี่ เขาเอามาใช้ในการต่อต้านจีนประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์ เงินที่ต่อต้านจีนเกือบ 500,000 ล้านนะครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมยังอยากจะบอกว่า เรื่องนี้นี่มันดำเนินมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน งบประมาณในการต่อต้านจีนของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ ประธานสภาผู้แทน หรือสภาล่างคนใหม่จากพรรครีพับลิกันนะคนละพรรคกับ นาย โจไบเดนอยู่พรรคเดโมแครต ประธานสภาล่างหรือสภาผู้แทนของเขาเนี่ย มาจากพรรครีพับลิกัน นายไมค์จอห์นสันคนใหม่พอได้เป็นประธานคำแรกที่แกให้สัมภาษณ์ก็คือ สนับสนุน งบประมาณ 105,000 ล้านดอลลาร์ให้ผ่านสภาล่าง พูดตรงๆก็คือยินยอม ให้นายโจไบเดนนี่เอาเงินแสนกว่าล้านดอลลาร์ไปใช้ในกิจการหนึ่งก็คือยูเครน สอง กิจการ อิสราเอล สามกิจการเม็กซิโก สี่กิจการต่อต้านจีน ผมยังบอกครับ ไม่ว่าผู้มีอำนาจ ของสหรัฐอเมริกาจะมาจากพรรคการเมืองไหน จะมาจากเดโมแครตจะมาจากรีพับลิกันนโยบายไม่เปลี่ยนครับนโยบายก็เป็นไปตามที่ NSA เป็นไปตามที่ CIA เป็นไปตามที่เพนตากอน ได้กำหนดไว้แล้วนั่นคือ ทำตามเขาใครมาก็ต้องทำตาม 4-5 หน่วยงานนี้นะครับที่เขาวางยุทธศาสตร์ ของสหรัฐอเมริกาให้เข้าไปมีอำนาจในภูมิภาค ทั่วโลก ดังนั้นจึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรื่องที่เราจะต้องระวังที่สุดก็คือสงครามใกล้บ้านเรา ซึ่งวันนี้มันมีแล้ว สงคราม นั่นคือสงครามที่อยู่ในประเทศพม่าหรือเมียนมาเนี่ยมันมีสงครามอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสงครามมันยังไม่ยกระดับ ขึ้นมาเป็นสงครามกลางเมืองที่ใหญ่เหมือนที่ ซีเรียเคยเกิดขึ้นเหมือนที่ลิเบียแต่ตอนนี้สงครามมันมีอยู่แล้ว ล่าสุดครับ เกิดสงคราม ขึ้นใน ชานสเตท ซึ่งวันนี้ต้องบอกนะครับว่าในพม่า มีสองกองทัพ กองทัพหนึ่งขึ้นอยู่กับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ หัวหน้าสภาทหาร SAC นั่นคือทหารกองทัพของ มินอองไลน์เนี่ยหรือที่ชาวพม่าเรียกว่าตัดมาดอเนี่ย นี่คือหนึ่งกองทัพ ส่วนกองทัพที่สองคือกองทัพพันธมิตร ประชาธิปไตยแห่งชาติ ซึ่งถูกจัดตั้งขึ้นโดยรัฐบาล NUG National Unity Government ซึ่งมีพรรค NLD หรือพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยของท่านองซานซูจีนี่เป็นแกนนำหลักของรัฐบาล NUG รัฐบาล NUG เขามีกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตย แห่งชาติเมียนมา คอย support คอยสนับสนุนคอยหางบประมาณมาช่วย กองกำลังอื่นๆไม่ว่าจะเป็น KNLA ไม่ว่าจะเป็น KNU นี่กะเหรี่ยงนะครับ กะเหรี่ยง Nation Liberation Army KNLA นี่ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นพันธมิตรเป็นกองกำลังพันธมิตรกับกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติ ของพม่าของเมียนมาเนี่ยกองทัพนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงกลาโหมของรัฐบาล NUG ครับ นี่คือภาวะรัฐซ้อนรัฐที่เกิดขึ้นในเมียนมา และกำลังเกิดขึ้น เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ กองทัพพันธมิตร ได้บุกยึดเมืองเทียนนี ในรัฐฉาน บุกยึดเมือง ชินเวฮา ในรัฐฉานนี่เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับทำลายค่ายทหารของสภาทหารก็คือ SAC ของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์นี่ ทำลายราบคาบไป30กว่าฐานแล้ว30กว่าค่ายแล้ว กองทหาร SAC เริ่มถอนกำลังออกจากรัฐฉาน เพราะมันอยู่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมากองทัพอารา กัน นี่คือเขารวมกำลังกันบุกยึดบุกยึดบุกยึด ค่อยๆเคลียร์พื้นที่ ทำไมบริเวณฉานสเตท กองกำลังพันธมิตรแห่งชาติ หรือพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติของ พม่าจึงได้รับ การสนับสนุนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ก็เพราะว่าเขามีฐานปฏิบัติการทางการเมืองอยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งสปอนเซอร์ใหญ่ก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหนุนอยู่ครับ ญี่ปุ่นหลังจาก อยู่ข้างหลังญี่ปุ่นไม่ใช่สิวนะอยู่ข้างหลังญี่ปุ่นคือสหรัฐอเมริกา นี่เราต้องอธิบายให้ท่านเข้าใจเพื่อจะได้รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่มันเดินมาขนาดนี้แล้ว ที่เคย พูดให้ฟังหลายเดือนก่อนว่าเขาจัดประชุม กองกำลังกันที่จังหวัดเชียงใหม่โดยที่ ทูตญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ และเราได้ทำสนธิสัญญา เรานี่หมายถึงรัฐบาลไทยสมัยพลเอกประยุทธ์ ทำสนธิสัญญากับญี่ปุ่น ว่า ไทยสามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์ไปที่ประเทศญี่ปุ่นได้ และ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็สามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาประเทศไทยได้ คำถามที่ผมตั้งไว้ตอนนั้นก็คือว่า ระหว่างไทยจะขนอาวุธไปที่ญี่ปุ่น กับญี่ปุ่นขนอาวุธมาที่ไทยเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นมากกว่ากันครับคำตอบก็เห็นชัดเนี่ยญี่ปุ่นต้องขนมาประเทศไทยมากกว่าสิเราจะขนปืนจะขนจรวดจะขนอาวุธไปที่ญี่ปุ่นทำไม ก็เรียกว่าสนธิสัญญาแลกเปลี่ยนทางอาวุธยุทโธปกรณ์นี่เซ็นกันในสมัยรัฐมนตรีกลาโหมชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เรื่องปิดบังครับถ่ายรูปกันออกข่าวกันเอิกเกริก เมื่อเป็นดังนี้ผมยังบอกท่านทั้งหลายนะครับว่านี่ไง ก็ฐานปฏิบัติการมันอยู่ที่ เชียงใหม่เนี่ย และต้องถามอีกแล้วครับว่าปืนอาวุธกระสุนเงิน มัน จะเข้าไปที่รัฐฉานนี่มันจะเข้าไปทางไหนล่ะ ถ้าไม่เข้าผ่านประเทศไทย คือเราตอนนี้กำลังร่วม สนับสนุนการทำสงครามในประเทศพม่า โดยที่รัฐบาล เงียบกริบ ไม่ได้บอกความจริงกับประชาชนเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันมีการนำอะไรจากประเทศไทยผ่านประเทศไทยไปที่ พม่าไปที่ฉานสเตทไปที่รัฐกะเลียงไปที่รัฐคยาไปที่รัฐมอญ ไปที่รัฐตะนาวศรี เราเงียบกริบเลยนะครับ ดังนั้น เมื่อ ความเข้มแข็งของ รัฐบาล NUG เพิ่มมากขึ้นใน ตลอดแนวตะเข็บชายแดนของไทย คือตั้งแต่ เชียงราย มาเชียงใหม่มาแม่ฮ่องสอน มาจังหวัดตราด จากจังหวัดตากไปกาญจนบุรีเข้าไปที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองเนี่ย เราจึงไม่สามารถจะหลบผลกระทบนี้ได้ ลูกพี่ของมินอองไลน์ ก็คือจีน เขาก็มองไทย ด้วยสายตา วิตกกังวล มีข่าวออกมาจากสื่อของจีนที่บอกว่า อยากให้ประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยระมัดระวัง ในการ กลายเป็นประเทศที่สนับสนุนให้เกิดสงครามในภูมิภาค